สุดเลยนะฮะที่ผมจะให้เกียรติในวันนี้นะฮะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ เขา
คนที่เกิดวันอาทิตย์นะท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่าต้องการจะเสริมลาภเสริมดวงแล้วก็ให้บังเกิดในเรื่องของโชคลาภนะฮะอย่างเช่นนะฮะซื้อหวยก็โอกาสถูกสูงขึ้นซื้อลอตเตอรี่ก็โอกาสสูงมากขึ้นหรือเล่นหุ้นก็สูงยิ่งขึ้นนะฮะโอกาสได้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับควรที่จะซื้อหรือเล่นนะครับใกล้ๆน้ำ
ค่ะ ใกล้ๆน้ำหมายความว่าเราต้อง
ครับผม
ว่ายน้ำแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่
เอาแค่ริมคลองละกันนะฮะคำว่าใกล้ๆน้ำท่านผู้ชมนะฮะอาทิเช่นสมมุติถ้าเกิดเราไปข้างนอกสมมุติอาจจะไปที่วัดหนึ่งสมมุติอย่างสมมติวัดระฆังใกล้น้ำไหมโอเคซื้อที่นั่น
อ๋อ โอเค อ๋อ ไป เที่ยว มีน้ำ อ๋อ อ๋อ หรือว่าไปตลาดน้ำแล้วมีขายอยู่แล้ว
นะฮะหรือ ตลาดน้ำสมมุติไปซื้อมา หรือบังเอิญเราเจอคนขายลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
ซื้อตรงไหนล่ะใกล้ๆกับที่เขาเรียกอะไรที่กดน้ำดื่มได้ไหม
ได้ค่ะอย่างนี้
ได้หมดหรือครับผม
<laughs> อย่างนี้ถ้าไม่เจอก็แบบพี่ช่วยเดินตามหนูมาหน่อย
ถูกไหมคนขายยอมนะคนขายยอมนะหรือคนไหนที่อยู่กับบ้านนะครับบอกเฮ้ยแล้วถ้าต้องการโทรศัพท์
<laughs> พาไปขายพยายามขาย เออ ค่ะ
หรือจะเล่นหุ้นทำยังไงดีเหมือนน้องเกดเนี่ยเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะก็เล่นหุ้นเยอะถูกไหมฮะนี่แหละถือว่าโปรเทรดเล่นหุ้นเยอะนะฮะ
ก็ดี อ่า ค่ะ ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมถามว่ายังไง
วันอาทิตย์นี่นะอย่างสมมติอยู่กับบ้านก็อาจจะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆคลอง
หรือตู้เปล่าไหม
หรือตู้ปลาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแม่น้ำสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์
อ๋อ โอเค